ก็รู้อยู่ที่พวกเรารู้กันมานะครับ เรื่องคดีของครูจอมทรัพย์เห็นไหมนะครับ คนในละแวกนั้นนะครับ คนในละแวกนะ ในละแวกใกล้เคียงนะเห็นไหมนะครับ สมัยเมื่อก่อนโด่งละแวกนั้นนะครับ พวกนี้นะครับ 200,000 300,000 นะครับ ไปจำคุก 3 ปี ทำความดีออกมาติดคุก 5-6 เดือนน่ะ ได้เงิน 2-3 แสนนะครับ นะครับ คนในละแวกบริเวณนั้นน่ะนะครับ บริเวณภายในจังหวัดนั้นนะ บริเวณจังหวัดใกล้เคียงน่ะนะครับ แถวในละแวกนั้นเขานิยมกันน่ะ ไปรับโทษแทนคนอื่นนะครับ เป็นพยานเท็จอะนะครับ ไปรับโทษแทนคนอื่นด้วยนะ นะครับ ไม่ใช่พยานเท็จอย่างเดียวนะ เขานิยมกันมากนะครับ นิยมกันมากในบริเวณนั้นนะ เพราะมันติดคุกไม่นานหรอกนะครับ มันติดคุกไม่นานนะครับ ผมงงไม่หายนะครับ คำว่านะครับ คนทำหนีนะครับ ไปแล้วนะครับ นะครับ ให้ไปดักทางโน้นทางนี้นะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ เห็นไหม จำเลยมันรู้หมดนะ ขนาดศพเน่าแล้วอะ ขนาดศพเน่าแล้วจำเลยมันรู้ว่าต้องไปดักคนนั้น เขาต้องมานั่งเฝ้าต้องนะครับ คงหมดอาหารให้เด็กกินน่ะนะครับ นี่แหละคงหมดอาหารให้เด็กกินน่ะนะครับ ตอนนะครับ นะครับนะ คงหมดนะ แล้วเมื่ออดอาหารนะครับ แล้วมันจะมานั่งเฝ้าแล้วมันจะหนีไปตอนนั้นเหรอ เห็นไหมล่ะ นี่แหละนะครับ เขาเรียกว่ามันต้องรู้ว่ามีคนนั่งเฝ้านะครับ จำเลยต้องรู้ว่ามีคนนั่งเฝ้าเพื่อไม่ให้สัตว์มาคอยกัดแทะนะครับ นะครับ มันต้องมีคนมานั่งเฝ้านะครับ 3 คืน 2 คืน 3 คืนนะครับ เห็นไหมนะครับ ไม่รู้ฐานที่อยู่ของจำเลยว่าจำเลยไปนอนที่ไหน 3 คืน 4 คืน ตั้งแต่คืนวันที่ 11 12 13 จำเลยไปนอนที่ไหนนะครับ เนี่ยนะ นะครับ นะ เขาก็นอนที่บ้านเดี๋ยว เอ้า ไปนอนที่บ้านได้ยังไง เมียมันไปตามนะครับ เมียจำเลยไปตามว่าจำเลยมานอนนี่หรือเปล่า ไม่นอนบ้านเลย เห็นไหมล่ะ นะครับ นะครับ เพราะนะครับ เมียมันคงหึงคงหวงอะนะครับ แต่มันคงไม่รู้ว่าผัวมันทำอะไรไว้อะนะครับ มันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มานะครับ มันห่วงหลายอย่างนะครับ กลัวว่าผัวมันจะโดนเขาเก็บไปแล้วอะไรหลายอย่างนะครับ ว่าผัวมานอนนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว ไม่นอนบ้าน แล้วจำเลยไปนอนที่ไหนก็ 2 คืน 3 คืน เรื่องนี้มันขึ้นสู่ชั้นศาลไปแล้วนะครับ จำเลยไม่อยู่บ้านนะครับ ไม่นอนบ้านนะครับนะ ในสำนวนมันมีไงนะครับ เอา แล้วก็พี่ซูซานอังนะครับ สวัสดีนะครับนะ นะครับ สวัสดีนะครับ พี่ซูซานอังนะครับนะ สวัสดีค่ะลุงมงคล สวัสดีนะครับ พี่จิดาภามิก พี่จิดาภามิก มิก มิก นะครับ คุณแม่วิไลนะครับนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลุงมงคลจึงเชื่อเหลือเกินนะครับ ว่านะครับ มันไม่มีคำว่ายกฟ้องนะครับ ไม่มีใครช่วยได้ 1,000,000%นะครับนะ เพราะมันเป็นคดีที่หลักฐานเห็นเห็นนะครับ หลักฐานพร้อมสรรพนะครับ มีทั้งประจักษ์พยาน วัตถุหลักฐาน นะครับ พร้อมหมดทุกอย่างนะครับ พร้อมหมดทุกอย่างนะครับ คณะอัยการผู้อาวุโสนะครับ จากภาค 4 นะครับนะ มาร่วมกันพิจารณาว่าจะส่งจำเลยฟ้องได้หรือไม่นะครับ เห็นไหมนะ สี่ห้าคนน่ะนะครับ มาจากภาค 4 นะ นะครับ นะครับ มาจากกระบวนการนะครับ ยุติธรรมภาค 4 อ่ะ มาจากนะครับ อะไรอ่ะนะครับ อธิบดีนะครับ สำนักงานอธิบดีนะ ศาลยุติธรรมภาค 4 นะครับ ส่งคณะอัยการนะครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมแบบนี้มานะครับ ทำเข้าไปนะครับ ทำคดีแบบนี้มาเกือบทั่วประเทศนะครับนะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ คณะอัยการอาวุโสอะนะครับ ที่เกษียณไปแล้วนะ มีความเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มาร่วมกันพิจารณา ไม่ใช่คนเดียวนะ นะครับ คดีนี้อัยการศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ไม่ได้ทำคนเดียวนะ ส่งจำเลยฟ้องเนี่ยนะครับ มีคณะอัยการอาวุโสที่มีความเชี่ยวชาญนะ รอบรู้ในเรื่องนะครับ คดีอาชญากรรมนะครับ นะครับ มาตรวจสำนวนนะครับ ในการส่งฟ้องด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะนะครับ แล้วมันจะรอดเหรอนะครับนะ ถ้าเขาส่งฟ้องเนี่ยนะครับ เขาถึงรู้นะครับว่าต้องผิด ฟ้องยังไม่พอนะ ยังส่งนะครับนะ ฟ้องยังไม่พอนะ นะครับ ยังนะครับ เพิ่มข้อหาให้กับจำเลยอีกนะครับ ว่ามีเจตนานะครับ มีเจตนาด้วยนะครับนะ เข้ามา